คณะกรรมการอ้อย ประมาณการอ้อยเข้าหีบขั้นสุดท้าย ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า มีผลต่อราคาอ้อย การขายน้ำตาลในประเทศ และการส่งออกน้ำตาลทรายไปต่างประเทศ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ การจัดสรรปริมาณอ้อยขั้นสุดท้าย ประจำฤดูกาลผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า บัญชีจัดสรรขั้นสุดท้าย ประกาศจากคณะกรรมการอ้อยเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา เพื่อเป็นฐานข้อมูลการวางแผนและเตรียมงานต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง เนื่องจากปริมาณอ้อยได้เปลี่ยนแปลงไปจากที่ได้ประมาณการไว้ เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ฤดูการผลิตเปิดหีบอ้อย คำนวณราคาอ้อยขั้นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จากการขายน้ำตาลภายในประเทศและการส่งออกน้ำตาลทรายไปในต่างประเทศ ถือว่าเป็นผลดีของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย เนื่องจากบราซิลเจอวิกฤตภัยแล้งอย่างหนัก จากสถานการณ์จึงคาดการไว้ว่าปริมาณการส่งออกของน้ำตาลทรายภายในประเทศ ส่งออกเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน อาจส่งผลให้ราคาอ้อยจากที่ได้คาดการไว้ ราคาอ้อยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อตัน หรืออาจถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตันอย่างแน่นอน คาดการปริมาณอ้อยเข้าหีบปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ทับหกสิบห้า จากโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่ง จะเริ่มเปิดหีบการผลิตในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ได้รวบรวมจากองค์กรที่เกี่ยวข้อง จากสถาบันชาวไร่อ้อย สมาคมโรงงานน้ำตาลทราย สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ได้ข้อสรุปปริมาณอ้อยเข้าหีบ แปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ตัน มากกว่าปีที่แล้ว ปริมาณ ยี่สิบ ล้านตันตามประกาศ ในที่นี้นะครับ ไม่มีชื่อโรงงานน้ำตาลกุมภาวาปี เนื่องจากถูกตัดชื่อออก จากการหยุดประกอบกิจการไป มีโรงงานน้ำตาลสีคิ้ว จะเปิดผลิต ได้รับการจัดสรรอ้อยเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง สำหรับโรงงานเอทานอล โรงงานน้ำตาลทรายแดง ใช้อ้อยเป็นวัตถุดิบ แต่ไม่ได้นับอ้อยไว้ในระบบการผลิตน้ำตาล จำนวน หนึ่งล้านห้าแสน ตัน ถึง สองล้านตัน สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ